กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะคะ หลังจากที่กาแฟหมดโรงงานไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ SS Coffee Plus ยาสีฟันก็หมดโรงงานไปเรียบร้อยสำหรับ G Herb เดี๋ยวรอเปลี่ยน packaging นิดนึงนะคุณผู้ชมต้องรอนิดนึงบางคนโอนเงินมาให้แล้วบอกไม่ได้นะคะ ต้องรอสินค้ามาก่อนนะคะบางคนบอกว่าอยากจะใช้แล้วอยากจะดื่มแล้วอยากจะกินแล้ว มันหมดจริง ๆนะคะ มันหมดเกลี้ยงจริง ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังสนใจลงโฆษณา รู้สึกว่าลูกค้าจะมาลงนะ เดี๋ยวรอโอนเงินอย่างเดียวนะคะ090 089 9995 090 089 9995 นะคะ พี่ต้อมรชนีกรพันมณี อดีตนางเอก แล้วก็อดีตมิสทีนนะคะ ล่าสุดนะคุณผู้ชมนะคะก็บอกไปศัลยกรรมในวัย 52 ปี คนทักนะคะ หน้าเหมือนแอนนาทีวีพูลนะคะ ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันเลยทีเดียวหลังจากที่เห็นหน้าของพี่ต้อมรชนีกรพันมณี ที่ขอสวยกระชากวัยนะคะด้วยการไปทำศัลยกรรมมาด้วยวัย 52 ปี งานนี้ก็บอกว่าสวยตึงเป๊ะเลยนะคุณผู้ชมนะคะ คุณหมอเก่งโรงพยาบาลดังด้วยนะคะทำจมูกทำตาผ่านมา 14 วันนะคะอวดโฉมใหม่ให้เห็นนะคะ งานนี้ตึงเปรี้ยในวัย 52 ปี ขอเวลาอีก 3 เดือนนะคะ ก็สวยขึ้นนะคะ อย่างเป็นธรรมชาตินอกจากนี้เนี่ยยังเผยอีกว่าอาจจะต้องย้อนวัยนะคะ ได้ว่าจะต้องดึงหน้าตัดกรามทำจมูกทำตาทุกอย่างอย่างที่บอกเลยตอนนี้โอเคมากนะคะ โดยคอมเมนต์ชาวเน็ตต่างก็มีเสียงเดียวกันว่าทำไมทำแล้วหน้าเป็นละไม้คล้ายแอนนานะคะ พร้อมกับวิจารณ์ว่าสวยแบบตกใจนึกว่าแอนนาทีวีพูลนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ว่า ของคุณต้อมรชนีกรว่าเพิ่งทำหน้าได้แค่ 14 วันยังบวมอยู่ รอยุบแล้วเดี๋ยวเป็นธรรมชาติจะสวยกว่านี้ค่ะ พอดีแอนนาไปดึงหางตาจากคลินิกอื่น เลยอาจจะดูคล้ายกันในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะคะนะคะ แต่ว่าเลอลักษณ์นี่เขาดังอยู่แล้ว เลอลักษณ์นี่เขาดังอยู่แล้วเรื่องดึงหน้า เลอลักษณ์นี่เขาเก่งเรื่องดึงหน้านะคะ คุณหมอใจดีด้วย ดึงน่งดึงหน้า แอนนาก็รู้สึกว่าเลอลักษณ์เหมือนกันนะ ถ้าเกิดจำพี่เต๋าจำไม่ผิดนะ แล้วก็หลาย ๆ คนก็ดึงที่เลอลักษณ์นะ พี่จี้พี่เจอก็นะไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเก็บตรงนี้หมดเลย เก็บเกลี้ยงเลย เก็บ เลอลักษณ์นะคะ อยากดึงบ้างค่ะคุณอาจารย์ขาแต่ไม่อยากมีแผลเป็น <laughs> นะคะ ต่างชาติตะลึงนะคะใหม่ดาวิกาปรากฏตัวในงานหนังระดับโลกนะคะ เป็นนางเอกซุปเปอร์สตาร์นะคะที่ตอนนี้เดินหน้าออกงานที่ต่างประเทศกันแบบรัวๆเลยทีเดียวสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่นะคะพอล่าสุดนะคะเมื่อค่ำคืนของวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา สาวใหม่ได้บินลัดฟ้าไปร่วมงานนะคะ RedSeaFilm ใช่ไหม Festival ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคุณผู้ชมนะคะ ก็ยังผอมอยู่นะ โดยในครั้งนี้เนี่ยใหม่มาในลุคสีทอง สวยสดใสโดดเด่นนะคะ OscardelaRenta แบรนด์ที่ใส่เนี่ยนะคะ ถือเป็นครั้งแรกที่แบรนด์แฟชั่นนะคะสุด ที่ตัดชุดเดรสให้กับคนไทย นั่นก็คือใหม่ดาวิกาโฮเน่นั่นเอง ความสวยสะกดสายตาคนทั้งงานกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเราไม่รู้เราไม่นึกว่าคนไทยนึกว่าดาราจีนนะคะนะคะ เรียกว่าพอเท้าเหยียบพรมแดงปุ๊บนะคะถูกช่างภาพเนี่ยแชะแฟลชกันแบบรัวๆแบบไม่ยั้งพร้อมเดินหน้าเข้างานนะคะ ในลุคแบบมั่นใจกับรอยยิ้มที่สวยปังสุดๆนะคะ แถมท้ายด้วยการไหว้ที่เป็นการแสดงออกถึงความเป็นไทยให้คนทั้งโลกได้เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมขานะคะ สวยนะคะ OscardelaRenta เลยนะคะเวลาหมดแล้วนะคะ ใครสนใจลงโฆษณานะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาสั่งสอบถามได้เลยแล้วก็ลงได้เลยนะคะ 090-089-9995 ขอสินค้าราคาไม่แรงมากนะ สินค้าบางตัวราคา 3-4 พันขายยากพี่เต๋าบอกเลย ขอราคาหลักร้อย ถ้าหลักร้อยขายง่าย ถ้า 4-5 พันนี่พี่เต๋าบอกเลยว่า ตอนนี้เหนื่อยนะครับ ตอนนี้เหนื่อยเลยถ้า 4-5 พัน แต่ถ้าเกิดหลักร้อยเนี่ยโอเค แล้วราคาในการลงโฆษณาของเราก็ไม่ได้แพงมากนะคะ 090-089-9995 090-089-9995 นะคะ โทรมาได้เลยเรามี call center รับตลอดเวลานะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ